สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้ดูเกี่ยวกับประเทศอังกฤษนะคะ เทศบาลหรือว่า เขา council ของประเทศอังกฤษนะคะ เขาก็จะมีถังขยะให้บ้านละสามถังนะคะสำหรับแยกขยะนะคะ การทิ้งขยะการแยกขยะในบ้านนะคะไอ้ถังดำนี่ก็เป็นขยะ เขาจะมาให้ที่บ้านนะ ถังดำนี่เป็นขยะทั่วไปนะคะ ขยะที่มันไม่ได้รีไซเคิลอะไรนะนะคะไอ้ถังเขียวทั้งใบอันนี้ เหมือนเราปลูกดอกไม้ตัดหญ้าตัดอะไรเนี่ยนะคะ เราก็ตัดหญ้าหรือว่ากิ่งไม้อะไรเนี่ย เรามาใส่ถังสีเขียวนี่ แล้วก็ถังถังดำฝาเขียวอันนี้นะคะ ก็เป็นของพลาสติกขวดพลาสติกอะไรที่เราแยกออกมานะคะ คือเราเราจะไม่ใช้เราจะไม่ทิ้งขยะรวมกันนะคะ ที่ประเทศอังกฤษนะเขาแยกให้เขาไปแล้วเขาจะได้ไปแยกง่าย ๆนะคะ ทางที่เขาแยกขยะมันก็จะได้ไม่ได้ยุ่งยากเขา ทุกคนที่บ้านก็จะทำขวดเขาก็จะแยกกันนะคะ ส่วนมากก็จะทำกันโดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก เขามีอะไรส่วนมากคนอังกฤษเขาก็จะทำกันนะคะ แล้วมันจะมีในบ้านด้วยนะคะ ในบ้านเดี๋ยวป้าจะให้ไปดูถังในบ้านนะคะ ในบ้านนี่คือเศษอาหาร เศษอาหารที่เราใช้ในครัวหรือว่าเศษอาหารอะไรเขาก็จะมีถังสีน้ำตาลให้ ถังเล็กๆ คือเศษอาหารเนี่ยเราเรากินเราก็จะต้องแยกออกมาอีกอันหนึ่งนะคะ คือแยกไปเลยแล้วมันจะเขาก็จะเอาไปทำปุ๋ย แล้วเขาก็จะมีถุงอันนี้ให้นะคะ ถุงอันนี้มันสามารถ มันสามารถย่อยย่อยสลาย มันจะไม่ใช่พลาสติกที่ทั่วไป คือว่ามันจะย่อยสลายไปเลย มันก็จะดีกับการย่อยสลายนะคะคือพูดถึงว่าพลเมืองบ้านเขาคือ ก็จะพูดง่ายไง เพราะว่าก็ให้ทำอะไรเขาก็ทำตามกฎระเบียบ มันก็จะดีอย่างนะคะ ถ้าบ้านเรา สิ่งทำความสะอาดหรือว่าเก็บแยกบ้านเรามันก็ดีคือเรา ถ้าเราแยกภายในบ้านเราแยก การเราใช้ขวดน้ำขวดอะไรเนี่ยเราแยก แต่มีหลายบ้านนะที่แยกนะเราแยกแล้วเราเอาไปขายได้กระดาษกระเดิด มันก็จะได้ช่วยสังคมช่วยโลกร้อนได้แล้วเราก็ได้ประโยชน์ด้วย แต่ แต่ที่ประเทศอังกฤษเขาแยกแต่เขาก็ไม่ได้ได้เงินนะแต่เขาก็แยกให้ทางรัฐบาลที่เขาเก็บเขาก็จะได้ไปแยก แยกเอาไปง่ายเอาไป จัดการทิ้งกันอะไรมันง่ายเขาก็ไม่ได้ได้ประโยชน์ถ้าบ้านเราเราเราแยก เราแลกจากบ้านเนี่ยมันได้ประโยชน์นะ ถ้าเศษอาหารบ้านเรานะถ้าแยกแยกเป็นเศษอาหารใส่ถังอะไรเงี้ยไปทำปุ๋ยได้นะปลูกต้นมงต้นไม้ไปหมักทำดินทำอะไร มันก็มีประโยชน์แล้วมันก็ได้ช่วยด้วย นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะที่เล่ากับการที่พลเรือนประเทศอังกฤษเขาทำยังไงกันในบ้านนะคะสำหรับการแยกขยะในบ้าน คือเขาก็ทำมานานนมแล้วเนาะ ป้ามาป้าก็เห็นเขาแยกนี้ป้าก็แยกตามเขา ป้าก็คิดว่าเออมันก็ดีอย่าง คือแยกถ้าบ้านเราถ้าเราเราแยกกันทุกบ้านนะ เศษขวดเศษพลาสติกเศษอะไรเราก็ขายเอาแยกเอาไปขายได้เราก็จะมีถังขยะ ถังขยะที่บ้านเราก็ ทำเป็นในบ้าน ก็เป็นถังขยะ แบบ ช่องรีไซเคิลช่องหนึ่งอะไรเป็นช่องๆไป แล้วเราก็เอาไปทิ้งถังทางนอกแล้วก็ไปเก็บ เออคงจะไม่เหมือนกันไงเพราะเพราะว่าทางนี้ทางประเทศอังกฤษคือเราเอาแยกแล้วให้ เทศบาลเขามาเก็บ อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์หนึ่ง วันวันจันทร์เขาบางบางวันจันทร์นี่เขาก็จะมาเก็บถังดำไปแล้วอาทิตย์หน้าเขาก็จะมาเก็บถังเขียว แต่แต่เศษอาหารจะเก็บทุกอาทิตย์ เขาจะมีถังใหญ่ให้ทั้งนอกใบหนึ่งในถังเล็กเอาไว้ในบ้าน นะคะ ก็มีถุงทั้งหมดเราก็ เราก็เขียนบอกเขาหรือว่าอีเมลบอกเขาเขาก็จะมาวางไว้ในบ้าน บางทีเจอรถก็บอกเขารถที่เขามาเก็บแต่ถ้าไม่เจอเราก็อีเมลบอกเขาเวลาเขาก็รู้ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่เขาก็มาโยนให้ตอนเขามาเก็บขยะ อันนี้ก็เป็น เล็กๆน้อยๆที่ประเทศนี้ก็ทำกันนะคะบางอย่างก็มีส่วนดี บางอย่างเรามีส่วนดีเราก็เก็บไปใช้อันไหนไม่ดีเราก็ไม่เอานะเพราะคนเราทุกประเทศมันมีทั้งดีไม่ดีส่วนดีเขามีเราก็น่าเอาไปใช้ กันนะคะ ก็แค่นี้นะคะสำหรับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ป้าได้เจอที่นี่นะคะ